ไปเรื่อยๆ ตามสบายแต่สำหรับผมแล้วเพจคุยทุกเรื่องสนธิคุณชูวิทย์ต้องรู้เรามาพร้อมข้อมูล และหลายๆเรื่องที่เราทำนั้นทำสำเร็จไปหลายเรื่องแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเปิดให้คุณดู กลับไปถึงคุณชูวิทย์ วันนี้คุณด่ากัญชาแบบมีวาระซ่อนเร้น หลายคนก็งงสิ เพราะเขารู้กันดีและผมก็รู้มาตั้งนานแล้วว่า ครอบครัวคุณหาประโยชน์จากกัญชาเปิดบาร์กัญชา คุณชูวิทย์ครับสุดสัปดาห์ที่แล้วพอคุณออกมาโจมตีกรณีปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ โพสต์ข้อความ2โพสต์ติดๆกัน คือกัญชาพีเพื่อชาติกัญชาเหรียญสองด้านสนองกิเลสพรรคภูมิใจไทย หยุดตรงนี้ก่อน พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียว ที่เขาจับประเด็นเรื่องกัญชาและฟ้าทลายโจรได้ เขาก็เลยเอาประเด็นของกัญชานี้ขึ้นมาต่อสู้เพื่อปลดล็อกกัญชา เพื่อประโยชน์ของชาวบ้านและประเทศไทย เมื่อพรรคการเมืองพรรคเดียวทำไมพรรคอื่นไม่ทำล่ะ มันก็เข้าทางที่ผมต่อสู้มาตลอด แล้วจะหาว่าผมมาเป็นสุนัขรับใช้พรรคภูมิใจไทยยังไง คือเอาเรื่องของกัญชาและฟ้าทลายโจรที่ผมอาจารย์ปานเทพสู้มาตลอดเอามาเป็นนโยบายของตัวเองเพราะเขามีวิสัยทัศน์และเขาฉลาด พอคุณชูวิทย์กัดเรื่องกัญชาขึ้นมาก็เลยมีคนมาเปิดเผย เข้าไปในโพสต์แสดงความเห็นใน Facebook คุณชูวิทย์ ระบุว่าชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆนะครับ แล้วเขาแนบภาพร้านชูวิทย์บาร์ชูวีดบาร์ วีดก็คือกัญชา CHU ชูก็คือชื่อย่อคุณชูวิทย์ เป็นร้านจำหน่ายกัญชาเพื่อสันทนาการภายในโรงแรมเดอะเดวิสบางกอก ซอยสุขุมวิท 24 ซึ่งเป็นกิจการของครอบครัวคุณชูวิทย์ด้วย ผมมาโพสต์ให้ดูนะฮะ นอกจากนี้ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ Facebook Channel V Thailand ได้โพสต์ภาพและรายละเอียดของชูวิทย์บาร์ของครอบครัวคุณชูวิทย์ระบุอย่างนี้ครับ คุณชูวิทย์ครับ กัญชาพรึบบาร์สมุนไพรสุดฟินในโรงแรมของชูวิทย์ พาชมบาร์กัญชาสุด exclusive ย่านไฮโซสุขุมวิทชูวิทย์บาร์และมันซาร่าโฮลิสติกเฮิร์บบาร์ เสิร์ฟคอร์สกัญชาเพื่อสุขภาพ เติมความสุขแบบสุดพิเศษแรงบันดาลใจจากเสี่ยชูวิทย์ช่อดอกกัญชาขนมกัญชาบ้อง เครื่องดื่มสายเขียวและผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ เป็นบริการที่มีไว้ต้อนรับลูกค้า ซึ่งเคยมีการโฆษณาจัดโปรโมชั่นเครื่องดื่มพ่วงกัญชาเสิร์ฟไวน์ พร้อมพันรำและขนมกัญชาสายเขียวมาที่นี่เพลินแน่นอน คุณชูวิทย์ครับ ลูกชายคุณคุณต้นตระกูลกมลวิศิษฎ์ก็โพสต์โปรโมทสินค้าเกี่ยวกับกัญชาอย่างโจ๋งครึ่ม พร้อมติดแฮชแท็กระบุว่าโรงแรมเดวิสบางกอกนั้นเป็น Cannabis Wellness Hotel ผมเอาให้ดู ไอ้อย่างเงี้ยมันของจริงมีหลักฐานคุณชูวิทย์ผมไม่ได้มโนไม่เหมือนคุณนะมโนแม่งแทบจะทุกเรื่อง พอผมสืบค้นข้อมูลย้อนหลังปรากฏว่าบาร์กัญชาชูวิทย์บาร์ภายในโรงแรมเดอะเดวิสบางกอกของครอบครัวของคุณชูวิทย์มีการเปิดให้บริการเชิงสันทนาการมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 กว่าครึ่งปีแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณเที่ยวจะบอกว่ากัญชาจะเป็นพิษเป็นภัย เด็กเล็กเด็กน้อยมาเพื่อจะสูบกัญชาคุณทำได้เองคุณชูวิทย์คุณอายมันหรือเปล่า แล้วคุณก็เที่ยวอ้างว่าอันนี้ไม่ใช่ที่ของคุณ คุณให้เขาเช่าคุณมโนชิบหายเลยคุณชูวิทย์คุณมโนคนอื่นได้อย่ามโนกับพวกผม นะฮะ โรงแรมเดอะเดวิสบางกอกนั้นมีที่พักห้องพัก240ห้อง ครอบครัวคุณชูวิทย์เป็นเจ้าของโรงแรมหมด นะฮะลูกหลานทั้งนั้นน่ะทั้งลูกทั้งลูกสาวโน่นนี่นั่นถือหุ้นกันหมด นะฮะ คุณชูวิทย์พอคุณโดนจับได้ว่าปากว่าตาขยิบ ทำตัวย้อนแย้ง รับงานออกมาด่ากัญชาเพื่อดิสเครดิต กัญชาแบบมั่วๆ เพื่อหวังผลทางการเมืองเพราะว่าคุณเกลียดอนุทิน